สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ก็จะพามาทำภารกิจ อันหนึ่งเนาะก็คือนี่แหละท่านผู้ชมเห็นข่าวนี้ปุ๊บ ก็จะรู้อ๋อภารกิจนี้แน่เลยก็คือภารกิจ Thin Air นั่นครับผมก็คืออากาศเปราะบางนะครับก็คือขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดนะครับ ของเอ่อ เนี่ยแหละครับเขาลูกนี้นะครับแต่ว่าเขาบอกให้ขึ้นด้วยฟุตนะครับเอ้ยฟุตนะครับก็คือเท้าใช่ไหมเออไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าสำเนียง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเรียกตัวเอ่อนี่วิ่งขึ้นตามมาเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งตามกันมาเลยเอ้า แล้วทำไมมันไม่อ๋อเดี๋ยวก่อนนะต้องกดใหม่เหรอต้องกดใหม่โอเคโอเค อ่ะโอเคมันบอกว่า ออกจาก เอ่ออ๋อมันบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนโดยที่ปราศจากกับไอ้นี่เนาะ ไปปราศจากจากการที่ใช้อย่างอื่นนะครับก็คือโดยวิ่งต้องใช้เท้าเท่านั้นนะครับโอเคนี่ไงมันขึ้นแล้วแปลว่าเราถูกนะแปลว่าเราวิ่งถูกจุดนะครับผม โอเคเนี่ยไอ้หลอดฟ้าๆมันเริ่มขึ้นแล้ว เออแต่เราต้องเลือกดีๆเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบว่าจุดที่ เขาเรียกอะไรอ่ะจุดที่แบบ เออมันขึ้นยากๆเนาะเนี่ยแบบนี้นะครับขึ้นยากๆก็เปลี่ยนครับผมนี่เปลี่ยนมาทางนี้ได้ไหม โอ้ยแย่แล้วไม่ได้แน่เลย เฮ้ยไม่ได้อะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ล่วง นี่นะฮะมันเป็นจุดที่ยากพอสมควรนะครับ มันจะขึ้นยังไงนี่แหละต้องใช้ต้องใช้บั๊กเกมฮะ <laughs> ไม่ใช่บั๊กมันเป็นต้องใช้องศาเกมนิดนึงฮะ ปึ๊บนี่ไงกระโดดขึ้นได้สวยไปต่อครับผมมาละ เอาละเราวิ่งได้ละ โอเคชันมากเลยท่านผู้ชมดูดิโอ้โหมีสิทธิ์ตกไปได้เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ เราวิ่งไปอยู่นะฮะแล้วถ้าแล้วถามว่าทำไมต้องลงมาเดี๋ยวตอนลงไงท่านผู้ชมเออเดี๋ยวตอนลง โอเควิ่งตรงนี้วิ่งตรงนี้ปึ๊บ เฮ้ยติดเหรอ โอเคแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าอย่าเผลอไปกดขึ้นหลังนกนะมันจะนับใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชม มันจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย หาทางขึ้นไม่เจอว่ะ นี่นี่มาตรงนี้ต่อ โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าขึ้นทางไหนได้บ้าง นี่ไงทางนี้ โอเค โอ้ obsidian เยอะมาก เดี๋ยวเราต้องออกออกล่า obsidian บ้างแล้วแหละ ขึ้นได้ไหมไม่ได้ นี่ไงทางขึ้นเจอแล้วโอเคนี่แหละ เราขึ้นถูกทางนะ ผมขึ้นจากทางไหนวะ อ๋อผมขึ้นจากฝั่งนู้นนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย โอเคน่าจะน่าจะใช่นะเออผมไม่ได้ให้ดูจุดด้วยว่าทางขึ้นผมมัน เข้าง่ายหรือยากด้วย นี่ไงขึ้นได้แล้ว โอเค เออเรามาถูกจุดว่ะจริงๆท่านผู้ชมบินขึ้นมาดูจุดก่อนก็ได้เนาะแล้วก็แบบเนี่ยเอาตรงเนี้ยเป็นที่ตั้งแล้วก็ค่อยๆไหลลงไปตามนะครับเออมันก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่า ขึ้นมาบนนี้ยังไม่ใช่จุดที่เขาเรียกอะไรอะสุดยอดของเอ่อ Thin Air เนาะก็คือเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนี้ด้วยครับ และนกผมไปไหนวะ เอ้า มันไปไหนของมันวะ เออ ปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน นี่นะครับผม จุดอยู่นู่นเลยข้างบนนู่นนะครับ เดินดีๆนะ ตรงนี้มันก็จะ เล็กนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้ทางเดินจะเล็กนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้ เผลอตกลงไปก็คือวิ่งใหม่นะ <laughs> เผลอตกลงไปก็คือวิ่งใหม่แน่นอนนะ เฮ้ย อุ้ย แย่แล้ว เฮ้ย โอ้โห ตกจนได้ กะแล้วเชียว เอาใหม่ โอ้โห ไม่น่าตกเลย เอาทางไหนเนี่ย ตกลงมาก็ต้องวิ่งขึ้นไปใหม่อีกแล้วนะท่านผู้ชม วิ่งขึ้นตรงนี้ยังง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นทาง มันเป็นแบบ เออ แนวราบแบบขึ้นไปได้อยู่ เฮ้ย ยังไม่ทันได้เริ่มเลย โอ้โห ตกอีกแล้ว ตกฝั่งนี้ยังดีก็ตกฝั่ง ฝั่งซ้ายมือนะ <laughs> ไม่ได้เริ่มใหม่เลยนะ ทั้งหมดเลยนะ โอเค เมื่อกี้เราตกตรงไหนวะ เราต้อง เราต้องนี่ไง โอเค เดี๋ยวค่อยๆเดินไป ไม่อยากตกแล้ว ขี้เกียจเดินขึ้นมาใหม่ ฮึบ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอเค เปลี่ยนทางเดินนะ เปลี่ยนมุมมองเดินนะ โอเค ได้ละ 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 โอเค นี่แหละ ได้แน่นอน แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ครับผม ปึ๊บ เย้ ถึงแล้ว เย้ นี่เป็นไง ง่ายไหม ได้ อี เอ็กซ์ พี ตั้ง สี่พัน นะท่านผู้ชม นี่แหละที่ต้องทำก็เพราะว่าได้ อี เอ็กซ์ พี สี่พัน เลยนะ โอเค นี่ได้เป็นตัวของ Tapejara ด้วย แล้วก็เป็นตัวของ เออ ร่มชูชีพนะครับ โอ้ยดีมาก ได้ Tapejara เอ้ย ได้ไอ้นี่มาที่ขี่ Tapejara นะครับ นี่ตรงนี้เลย armor สอง สองร้อยเก้าสิบห้านะครับ น้อยอยู่นะ ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ใครที่ save ไว้ก่อนหน้านี้ก็สามารถรีแล้วก็มาหาใหม่ได้เรื่อยๆนะ <laughs> โอเค เฮ้ย ตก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  เฮ้ย โอ้โห เอาตายเลยไหม โอ้โห เกือบตายครับท่านผู้ชม โอ้โห ไปหมดแล้วตกจนได้ ดีไม่ตาย ไปทางไหนต่อเนี่ย แล้วนกผมไปไหนวะ เอ้า ก็ขึ้นมาด้วยกันแท้ๆ ขึ้นมาด้วยกันแท้ๆ เอ้า แล้วไปไหนของเขาวะเนี่ย นี่ไง เรียกแล้ว อยู่ในแถวนี้แน่ๆเลย เฮ้ย ผมจะตาย อะไรวะเนี่ย เอานี้ โอเค โอเค นะครับผม มีภารกิจอะไรอีกไหม เดี๋ยวเราดูก่อน อันนี้ พีโรสกาย อ๋อ เสาเหรอ ไปเปิดเสาสี่เสาเหรอ หรือเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือเสาอะไรยังไม่เปิด เสาแดง อ๋อ เรายังไม่เปิดเสาแดงไปดิปะ เดี๋ยวเราไปเปิดเสาแดงกัน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อ ตัดภาพสักครู่นึงเนาะ เดี๋ยวรอเลือดเต็มนะครับผม เอ้ย จริงๆไม่ต้องก็ได้มั้ง หรือท่านผู้ชมจะเอาไงดี เอ่อ ตัดสินใจให้ท่านผู้ชมเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวพาไปเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าเสามันก็อยู่ใกล้ๆเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ไกลมากนะครับ โอเค เดี๋ยวลงไปกินน้ำก่อน ต้องพาตัวละครไปกินน้ำก่อนนะท่านผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะครับ มันจะสลบไปดิ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน สลบไหมเนี่ย ค่าสลบขึ้นแล้วนะครับผม ไปไปไป ค่าสลบขึ้นแล้วเดี๋ยวลงไปก่อน นี่โอเค ทำสองภารกิจเลยนะ เดี๋ยวนี้ต้องรีบๆทำภารกิจให้แบบ ให้รีบแบบหมดเร็วๆเนาะ เพราะว่าจะได้ อี พี เยอะๆด้วย แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้มา สี่พัน อี พี เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชม นี่เยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชม นี่ปึ๊บ กินแล้วเรียบร้อย เอ้ย ลงมานี่ก่อน ลงมานี่เร็ว โอเค ไป เดี๋ยวเรา จะเดินทางกันไปต่อที่เสาแดงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเปิดเสานะ โอเค ทำไมนกเราบินช้าตามตัวละครเราด้วยวะ ตัวละครเราเจ็บ นก นกเราก็บินช้าอย่างงี้เหรอ อ้าว ทำไมช้าจัง มันก็ไม่หนักนี่หว่า มันก็ยังได้อยู่นะ โอเค มัน เอ้ย นึกว่ายูนิคอร์น ที่ไหนได้เป็นม้านะ เออ ท่านผู้ชมผมรู้นะว่าความลับของเชือกม้ามันเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวทำมาเป็น อี พี ออกมาให้ดูแบบชัดๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวงงกันนะครับ มันก็คือแบบ มันสามารถลาก ลากไอ้เนี่ย ไอตัวที่มันสลบแล้วได้อะ งงไหม ก็คือแบบ เอ่อ พูดไงดีอะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรายิงตัวอะไรสลบลงน้ำใช่ไหม แล้วเราเอาม้าเนี่ยไปลากในน้ำขึ้นมาได้นะท่านผู้ชม เออ จริงๆนะ ผมไม่ได้โกหกนะ ยูนิคอร์นก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีไง เรายังไม่มี ก็เลยแบบ ไม่ได้เนาะ เออ ก็เสียดายนิดนึง เรายังหาไม่ได้ไง เรายัง ยังไม่ได้จับ เอ้า แล้วมาติดอะไรเนี่ย ยูนิคอร์นก็จับยาก เพราะไม่มีกิฟฟินอ่ะ เออ ถามว่าพี่ครับทำไมไม่จับกิฟฟินก็นี่แหละครับผมยังลง dungeon ไปล่าของไม่ได้เลยอ่ะ อยากได้เนี่ย เออ เทคคิบเบิลอ่ะ อืม เทคคิบเบิลโปรเซส อยากได้มากเลยท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ปูตอนของผมยังไม่มีอ่ะ แต่ easy มีแล้วก็เลยสบายหน่อย มันก็เลยจับได้ง่ายๆนะครับ ไปต่อ ไปต่อ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปต่อนะครับ นี่ไง เห็นไหม แค่นี้ก็ไปละ เดี๋ยวเราไปเปิดเสากันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดเสา แล้วหลังจากนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค ทำสองภารกิจไปเลยแล้วกันนะวันนี้ easy easy ไป โอเค ต้องพักก่อนวะ ไม่ถึง เดี๋ยวไม่ถึง โอเค ยังมีภารกิจอะไรให้ทำอีกไหม ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะ เออ พอแบบทำภารกิจแบบ แต่ว่าทำภารกิจนอกรอบผมก็ทำอยู่นะ แบบ เออ ไม่ได้อัดคลิปให้ดู แต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าจะหาพวก เอมเบอร์ อะไรอย่างเงี้ยมาชุบหมาป่าอะไรอย่างงี้นะครับ อะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ถึงแล้วนะครับ โอ้ เจอไททันด้วย จริงๆแล้ว เออ มันจะมีจุดตรงไหนวะ นี่เปิดจุดแล้วเพื่อน โอเค ต้องรอแป๊บนึงนะ โอเค ได้มา ห้าร้อย อี พี กับ กับอะไร ไม่มีเหรอ ได้มาแค่นี้เหรอ อ้าว ได้แค่นี้เหรอ หรือยังไง เออ ได้เท่าไหร่ ไม่ได้อะไรเลยเหรอ จากการเปิดครั้งนี้ นึกว่าได้ โอ้โห ไม่ได้เลยนั่นเอง อันนี้ให้หาถ้ำ ซึ่งถ้ำอะไรยังไม่เปิด ถ้ำอะไร อ๋อ ถ้ำตรงกลาง ถ้ำตรงกลางสองอันยังไม่เปิด โอเค ก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม อันนี้ให้ทำอะไร ชุดหนังเหรอ ชุดหนังหรือชุดอะไร อ๋อ ชุดหนัง ซึ่งเราข้ามขั้นมาเป็นชุดนี้ไปเรียบร้อยแล้วอะ โอเคครับผม อันนี้อะไรอะ เล็กซ์เหรอ อันนี้ เออ ลาริโอ เฮ้ย จริงๆผมสามารถทำได้นะ นี่ไงผมไม่แค่ยังไม่ได้ปลดลูกซองเฉย เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปล่าเองดีกว่านะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวมันคงจะ ช้าไง เออ เดี๋ยวมันช้าเกินไปเนาะ นี่ไงเราก็ นี่เลยได้แล้วเนี่ย ไหน T-Rex T-Rex ต้องการอะไร ปืนพกกับเครื่อง Flex Fractor เหรอ อยู่ไหนวะ เครื่อง อ๋อ จริงๆผมเลเวลนี่นี่หว่า นี่ไง เออ นี่ไง เราก็ทำอันนี้รอไปเลยดีกว่า เผื่อ drop มานะครับ ก็จะเอาเครื่องนี้ เครื่องนี้ สายไฟอ่ะ สายไฟแบบไหนอันยาววะ อันนี้อันนึง อันนี้แบบตั้ง อันนี้แบบเฉียง เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอามาแล้วกันเนาะ แล้วนี่โคมไฟก็แบบนี้ แล้วนี่เตาเผา เดี๋ยวผมต้องคงแบบบางอย่างผมคงต้องข้ามขั้นไปเลยเนาะ เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับ นี่ลูกซองเราก็ทำได้แล้ว เอาไว้ซ่อมได้ไง เอ้ย เอาไว้แบบว่า เออ เอามาใช้ก่อน นี่ไง ปึ๊บ นี่ T-Rex เราก็ล่าได้แล้วนี่ไง เห็นไหม อ้าว ไปไหนแล้ววะ T-Rex นี่ไง T-Rex เห็นไหม เราก็ได้ล่าได้แล้ว มันให้ล่ากี่ตัว ดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม มันบอกให้เราหาปืน แย่แล้ว พร้อม ซึ่งเรายังไม่มีปืนอ่ะ เราอยากล่าเลยไม่ได้หรอ เราอยากล่าเลยไม่ได้หรอ คงไม่ได้นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเอาไว้เป็น อี พี ถัดๆไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ล่า T-Rex กัน แล้วก็เดี๋ยวไปล่าลาดิโอกันนะครับผม ก็คือไอ้แมงมุมนั่นแหละนะครับ โอเค ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าครับผมเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้ วาย เอส ที พี ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ วาย เอส ที พี นั่นเองนะครับ วันนี้ วาย เอส ที พี ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปใหม่เนาะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมนะครับผม วาย เอส ที พี ขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again ครับ บ๊ายบาย